เดินเยอะ
でもそんなんじゃ
มาก
เดินได้หมื่นกว่าก้าว
ダメ、もうそんなんじゃほら、心は
มาเที่ยวเชียงใหม่
อร่อยมาก
進化するよもっともっと。
โหไม่ต้องฟังเขานะ แล้วดูนะ แม่ช้างเสียไปสองหมื่นกว่างง
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよもっともっと。
Good morning day two ค่ะทุกคนและแล้วเราก็อยู่ที่สถานที่แรกของวันนี้นะคะ วันนี้เรามาที่ปราสาทโอซาก้าเป็นที่แรกค่ะ คือการมาญี่ปุ่นเนี่ยนะทำใจไว้เลยทุกคน เดินเยอะมาก ไม่ว่าจะมากับทัวร์มาเองหรืออะไรเนี่ย ต้องบอกเลยบริหารข้อเข่าให้ดีค่ะ คุณแม่ฉันไปฉีดยาข้อเข่ามาเรียบร้อยพร้อมเวอร์ แต่คุณพ่อฉันก็คือบางบางทีก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้เอ็นดู
บอกไปเลยว่าฉันถ่ายทุก จะบอกว่ามาเที่ยวเชียงใหม่เดินได้หมื่นกว่าก้าวนะคะ
มาเที่ยวเชียงใหม่
มาเที่ยวญี่ปุ่น มาเที่ยวญี่ปุ่นเดินได้หมื่นกว่าก้าวนะคะ อยู่ที่บ้านยังไม่ถึงห้าพันก้าวเลยค่ะ
นั่นไงปราสาทโอซาก้านะคะ หนูเคยมาเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วรอบหนึ่งแล้วแหละ
僕がずっと前から思ってることを話そうか。友達に戻れたらこれ以上
วันนี้ได้รูปเยอะไหมคะ
ได้เยอะมากค่ะ ถูกใจมากค่ะ
มี เอฟ ซี แล้วเหรอ
มี เอฟ ซี แล้ว มาจากนนทบุรี
友達に戻れたらこれ以上はもう望まないさ。君がそれでいいなら僕だってそれで構わないさ。嘘つきの僕が吐いた反対言葉の
แล้วเราก็มากินอาหารเที่ยงกันนะคะ เมื่อกี้รถติดมากเพราะว่ามีขบวนอะไรสักอย่าง ก็เลยข้ามไปที่หนึ่งจะไปตอนบ่ายนะคะ แล้วก็ มากินชาบูกันค่ะทุกคน ดูป้าดู ถ่ายรูปถ่ายรูป เป็นไงจ๊ะ เหนื่อย ท้องไม่ดี แต่ว่า อาเจียนไปสองรอบเพราะว่าเมารถ หรือว่าท้องไม่ดี
ก็อาเจียนมีแต่น้ำ
อ่ะ
เป็นอาหารที่ย่อยง่าย
เริ่มกินได้เลยค่ะ
空へ海へ君のもとへときめきな気持ちで晴れやかな日々を連れてほら。
แดดแรง แดดแรงจนหัวเหม่งขนาดนี้ดูดิ
สวยแล้วจ้า
เอาแม่ไปปิอย่ากลัวแดดดีเราต้องเป็นแบบเจิดจ้าหน่อย อ่ะคุยกับกล้องหน่อยค่ะ
วันนี้มาทานอาหารชาบูที่ญี่ปุ่น อร่อยมาก
เวอร์
<laughs>
เขามีแว่นที่ลูกสาวซื้อให้เขาใส่แว่นของเขา
ใช่ ต้องถ่ายรูป
ส่วนเราไม่ได้แว่นมา
เนี่ยเราต้องถ่ายรูปเขาหน่อยนะ
ไหนยิ้มให้กล้องหน่อยป้ายิ้มให้กล้องอียิ้ม วันนี้มาดูวิธีการทำชา
บ้านของเราเข้ากลุ่มอื่นจะเข้ากลุ่ม
抹茶は召し上がったことあるでしょうか。
今日はこっちの地方は。
ก็จะบอกคือคนเพื่อไอ้
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติของขนมโออิชิไหมคะ
อืม
ค่ะโดยใช้นิ้วโป้งจับที่ปลายเชือกอย่างนี้นะคะ แล้วก็นิ้วชี้นิ้วกลางจับอย่างนี้เลย
茶碗を上からしっかり押さえて、細かい泡が立つように素早く振ってください。
จากนั้นนะคะใช้มือซ้ายนะคะ กดถ้วยชาเอาไว้ค่ะ แล้วก็จุ่มไม้ชาเซงลงไปในถ้วยชานะคะ แล้วก็สะบัดข้อมือตีขึ้นตีลงเร็วๆแรงๆอย่างนี้เลยนะคะ ยิ่งเราตีเร็วตีแรงเท่าไหร่นะคะ ยิ่งทำให้ตัวผงมัทฉะนะคะ แตกตัวเป็นฟองนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของมัทฉะ
อืม
ด้วยค่ะ
今日はこっちの地方は土砂降りの晴天でした。昨日もずっと暇で
เมาแม่ก็คือเรื่องของเรื่องอะเมื่อกี้เขาสอนชงชาเขียวใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีขายของขายเอยขายวิตามินขายอะไรมาม่าบอกว่าให้ปิดหูไม่ต้องฟังเขานะไม่ต้องซื้อนะปรากฏว่าแม่ฉันเสียไปสามหมื่นกว่างง
一日の
งงแบบงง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 อ่ะงงอ่ะงงอ่ะงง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 แล้วข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ
แรงอะลูก เนี่ยเจ้าที่เขาแรง
เจ้าที่เขาแรง ก็คือโดนล้างสมองไปแล้วหนึ่ง upsell up ไป
เดือดร้อนสมอง
up มา up มา up ไปเอาอีกไหมเอาอีกค่ะเอาอีกไหม
การตลาด
งงก็ตามเคยนะคะคุณแม่ฉันช็อปจนหมดเวลาเขาก็เรียกขึ้นรถแล้วนะคะในจุดๆนี้ก็คือยังไม่ได้เข้าวัดเลยจ้ะ <laughs>
別に君のことなんで考えてなんかいないさ。いやでもちょっと本当は考えてたかもなんでメリーゴーランドに。
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ตึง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 ที่ไหนสักที่หนึ่งอะ แล้วก็ นั่งรถมาแบบชั่วโมงกว่าเลยทุกคนหลับแบบสิบตื่นได้ อยู่นี่เดินเยอะไหมคะ
เดินเยอะมากเลย
แล้วก็
วันละหมื่นกว่าก้าวสู้ๆ
แล้วคุณพ่อล่ะคะ
คุณพ่อเหรอ คุณพ่อไม่มานะสิ อยากร้องไห้จังเลยอ่ะ
คนมีคู่แต่ก็เหมือน
ไม่มีคู่
<laughs> ป๊าป๊ารอ ป๊าป๊ารอที่ใกล้ๆตรงรถค่ะ เดินไม่ไหวแล้ว
เออ
ว่าไงนะคะ
ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ใจค่ะ ใจสู้สักอย่างไปไหนก็ได้ทุกอย่าง
มันยังไง
โอเค
จ๊ะ
นั่งรถไฟมา
ไหวจ้ะ
走り出す電車に乗って
พร้อมไหม พร้อมไป ว้าว
また眩しい光の先
ทุกคนดูนี่ดิ คือมันไม่มีอะไรกั้นเลยเว้ย การจับมือถือก็แบบเสียวๆอ่ะ
な世界、夢のような景色も優しい人もどこでも行ける。普通の島へ。
คุณแม่
วิวสวยมากค่ะ
สวยมากสวยมากแต่ร้อนมากแต่ยังถ่ายรูปไม่เสร็จ
นิวนิว
อ่ะ ขอไปถ่ายรูปก่อน สนุกตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ไม่มีที่กั้นด้วย นั่งชิลๆ ลงดอยไป จ้า นี้เรามาตลาดปลากันค่ะ ตอนนี้เราก็มาช้อปปิ้งที่ตลาดปลาโอซาก้านะคะ วันนี้เป็นวันที่สามและ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่เต็มเต็มวันที่นี่นะคะ จะได้กลับบ้านแล้วเหรอ นี่นะคะได้น้ำพีชมาแก้วหนึ่ง มันมีเนื้อพีชอยู่ตรงนี้เลย คือจริงๆอ่ะอยากกินปลาดิบมาก คือแบบมันเยอะมาก แต่ว่าอิ่มมาทุกคน ไม่เป็นไรเราดูเป็นอาหารตาเราก็อิ่มใจแล้วนะ อันนี้หนึ่งถาดสองร้อยห้าสิบบาท
อ
สดๆเลยไหม
ื มอร่อยมาก
เลือกมาหลายร้านมากนะคะ แต่เราได้ร้านที่แบบ local สุดๆ ร้านที่ดูดีคือเรามองข้าม แต่ร้านที่แบบ local นี้ คือเราจะต้องหยุด เดี๋ยวดูกันว่านิวสั่งอะไรบ้าง มือนึงต้องถ่ายมือนึงต้องกินคือฉันก็พยายามมาก อันนี้ อะไรนะอุนี่ ดูครับ มันนัว มัน ไม่คาวเลยแบบสดมาก คนปลากินค่ะ
อ้าปากกว้างๆเดี๋ยวลำก่อน
ทะเล
ไขมันสูงกินได้การมันปูทะเล
อร่อย
<laughs>
คือนิวจะบอกทุกคนแบบนี้ ใครที่กินแบบเอามาทั้งหอยเม่นเลยอะคือมันจะมีหินมีทรายอะไรเบาๆอยู่ในนี้ค่ะ ถ้าแบบใครที่อยากกินแบบ นุ่มๆแล้วลื่นลงคอเลยอะไรเงี้ย ก็เอาแบบเป็นถาดที่เขา แคะน้องออกมาแล้วละกันเนาะอือหือ มื้อนี้ราคา สามพันสองร้อย เยน นี่อาหารเที่ยงของเราเป็นเกาหลีจ้า หาร้านยากมากที่หม่าม้าหม่าป๊าจะกินได้ เอานี้ไปก่อน จะเป็นข้าวหน้าหมูทอดเกาหลีค่ะ อ่ะ เริ่มเลย เริ่มเลย มามีพร้อมช้อปปิ้งหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
เมื่อกี้ไปกินข้าวอิ่มแล้ว แล้วตอนนี้พร้อมช้อปปิ้ง แล้วอยากได้อะไรบ้างคะ
อืมอยากได้ทุกอย่างเลย <laughs> ยังไม่รู้อยากได้อะไร
ร้านแรกที่เราจะไปคือ
ร้านรองเท้า เอ บี ซี
อ่ะคุณพ่อกับคุณนาก็ได้รองเท้ากันไปแล้วก็สมใจนางเขาแล้วล่ะ แล้วตอนนี้ก็คือทริปนี้ฉันมาเป็นล่ามจ้ะทุกคน ตอนนี้ฉันเป็นล่ามจนฉันหิวน้ำไปหมดแล้ว ก็คือของตัวเองยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแวะดองกิน แล้วก็น่าไม่ค่อยอยากได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นล่ามต่อนะคะ ให้กับมาม่ายังไม่ได้อะไรเลยใช่ เดี๋ยวต้องไปดูซิว่านางจะช้อปปิ้งอะไรนะคะ สาวค่ะ พี่สาวเป็นไง
มาเที่ยวญี่ปุ่นเหนื่อยมากเลยค่ะ
วันนี้พี่สาวเดินไปกี่ก้าวดูสิ
ไปดูที่
วันนี้น้องสาวหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเองอะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
ดีใจไหมคะ
เมื่อยไปหมดแล้วค่ะ อยากกลับบ้าน
แล้วแฟนพี่สาวล่ะ
ไปนอนหลับแล้วค่ะ
<laughs> นะคะ
มามาซื้อของนะคะ เหมือนกับว่าเขามา มารับแจกของฟรีอะค่ะ
แย่งกันกินแย่งกันซื้อ
เดิน เดินไม่ได้เลยค่ะ เมื่อยไปหมดเลยค่ะ
โอเค bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ เจอกันที่สนามบินนะคะ มาสนุกไหมคะ
สนุกสนุกมาก แต่ว่าเหนื่อยมาก
เดินทุกวันขาลากทุกวัน
เดินทุกวันหมื่นกว่าก้าวทุกวัน
แต่ภูมิใจไหมคะที่ได้เดินเยอะๆขนาดนี้
ภูมิใจมากค่ะก็อยู่เมืองไทย
ภูมิใจว่าตัวเองแข็งแรงขนาดนี
แข็งแรงแข็ง้แรง
โอเคค่ะ
ภูมิใจมากแล้วทริปนี้ได้สปอนเซอร์จากคุณ ลูกนิวสเตอร์นะคะ ขอบคุณลูกนิวสเตอร์ด้วยค่ะ
บอกลาเพื่อนๆก่อนค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่
วันนี้
ญี่ปุ่นแล้วนะคะ
จะกลับแล้วค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่
ติดตาม <laughs> และโชคดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะป๊าป๊าบ๊ายบาย ป๊าป๊าเศร้ามากบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ขอให้ลูกนิว มีความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดขอให้สมได้รับความสำเร็จ เงินไหลทองกองไหลมา
หมดเวลาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
เงินไหลทองเงินไหลทองทองไหลมา แล้วขอให้เจอเนื้อคู่ดีๆด้วยค่ะ
โอ้บ๊ายบายเลยค่ะ